สวัสดีครับ พบกับผมช่างโห้ซ่อมง่ายๆ ไม่มีกั๊กสำหรับในคลิปนี้ผมจะมานำเสนอวิธีการเปลี่ยนบูชพัดลมมิตซูบิชิรุ่นใหม่ในแบบของช่างโห้นะครับสำหรับช่างอื่นที่ทำแบบอื่นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันมีกันหลายวิธีแล้วแต่ว่าใครจะมีเทคนิคแบบไหนนะครับ เชื่อว่ายังมีช่างอีกหลาย ๆ ท่านก็คงจะมีปัญหากับการเปลี่ยนบูชพัดลมมิตซูบิชิรุ่นนี้อยู่เหมือนกัน ผมก็ทำคลิปถ่ายทอดแบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนช่างด้วยกันนะครับ จะพยายามทำให้ง่ายที่สุดนะครับ เพื่อที่เราจะนำไปใช้กันได้นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปชมคลิปก็ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสักนิดนะครับ ขอบคุณมากครับ เราไปพบกับด้านในคลิปเลยครับ
ฝาบูชมันจะหลุดไปด้วย
ครับก็เป็นมอเตอร์พัดลมมิตซูบิชิรุ่นนี้นะครับ
ก็
ที่มีปัญหาใช่ไหมฝาบูชปิดหมดเลยนะครับ ก็
ก่อนที่เรา
เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรก
ครับว่า
ที่ขาดไม่ได้เลยก็อย่าลืมนะครับ เราทำตำหนิ
ครับเพื่อความสะดวก
ขาล็อกบูชไว้สักข้างหนึ่งนะครับ ทำตำหนิขาล็อกเอาไว้ข้างหนึ่งนะครับ เวลาที่เราเปิดออกมาแล้ว เวลาเราใส่กลับก็ใส่กลับ
นอก และข้างในนะ
ให้มันตรงขาเดิมของมันนะครับ
ได้ขยาย
ก็ mark ทั้งข้างนอกข้างในเลย เวลาที่เราใส่จะดูง่าย นะ mark ไว้ที่ฝาล็อกบูชกับตัวพลาสติกนะครับ เพื่อทำตำแหน่งเอาไว้ เวลาที่เราจะวางลงไป เราจะได้วางให้มันตรงตำแหน่งเดิม
มีรอยตรงฝาด้วยนะครับ แล้วก็
มันจะได้ไม่ต้องมาหายากนะครับ
เราได้เป็นที่สังเกตง่ายๆนะครับให้มันลงตัว
ครับก็ตามนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ สำหรับบางท่านก็คือเอาหาเหล็กเพลาสัก 9 มิลก็ได้นะครับ ตอกบูชออกไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมตอกที่หลังนะครับเนื่องจากผมลืมนะครับ แต่ความจริงเนี่ยต้องตอกก่อนนะฮะ ตอกก่อนก็ได้ ตอกหลังก็ได้ แต่ว่าตอกก่อนมันจะสะดวกกว่านะครับ เวลาจะตอกก็เอาไปประกอบเข้าหัวกะโหลกเดิมมันก่อนนะครับ มันจะได้มีที่วางให้ถนัดนะ แล้วก็ตอกโป๊ะลงไปบูชก็หลุดออกมาแล้วนะฮะแบบนี้นะ บูชก็หลุดออกมาแล้วนะครับ แค่นั้นเองนะฮะ ส่วนแหวนสปริง แล้วก็ฝาล็อกบูชก็ปล่อยให้มันอยู่ในที่ของมันแบบเดิมนะครับ ไม่ต้องเอามันออกมานะครับ เราแค่เคาะให้มันหลุดออกมาอย่างเดียวก็พอนะฮะ ให้มันหลุดแล้วมันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ข้างในนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เอาเหล็กตะขอเราก็ทำไว้ก่อนไม้แขวนเสื้ออะไรก็ได้นะครับ มา ดึงเอาผ้าซับน้ำมันออกมา เพื่อที่เราจะเปลี่ยนอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับ
ส่วนแหวนสปริงล็อกบูทก็
อย่างนี้นะฮะ แล้วก็พวกแหวนสปริงกับฝาล็อกบูชก็เอาไว้ในนั้นนะครับ
ข้างไว้นะครับ
แล้วเราเขี่ยแหวนสปริงหลบไปข้างนึงก่อนก็ได้นะฮะ เวลาเราใส่บูชมันจะได้ใส่ลงไปได้
น้ำมัน ซับน้ำมันก็ดูให้เรียบร้อยนะฮะถ้ามันไม่
นะครับตามนี้แล้วก็
ก็ใช้ต่อได้นะครับ แต่ถ้ามันสกปรกเปิดสีดำๆเลอะๆก็เปลี่ยนเลยนะครับ ห้ามใช้ของเก่า ครับ แล้ว
ครับชุบน้ำมันเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาผ้า
ไม้
ซับน้ำมันนะครับยัดลงไป ใต้พลาสติกเนี่ยนะฮะยัดลงไป นะฮะตามนี้นะครับค่อยๆทำนะครับใจเย็นๆมันก็ค่อนข้างจะทำยากอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าเทคนิคการถ่ายทำมันก็มีการตัดต่อครับตอนที่ยุ่งยากออกไปแต่ว่าโดยหลักก็คือทำแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เอาบูชวางลงไปนะครับแล้วเราก็เขี่ยเอาไอ้แหวนสปริงนะฮะเขี่ยกลับมาให้มันมาวางอยู่ในตำแหน่งตรงกลางนะฮะ ครอบบูชเอาไว้ ตอนที่เราจะใส่บูชเราเขี่ยมันแอบไปไว้ข้างๆนะครับมันจะได้ไม่เกะกะ นี่นะฮะเราเขี่ยมันกลับมาให้มันอยู่ในตำแหน่งที่มันถูกต้องของมันนะฮะเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ ครับแล้วเสร็จแล้วเราก็เอามือเขี่ยๆดูหา ฝาล็อกบูชนะครับ เขี่ยให้มันตรงกับรอย mark นะฮะเขี่ยเอามือหมุนๆเขี่ยให้มันตรงกับรอย mark
ฝาล็อกบูชให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เรามา
ค่อยๆทำใจเย็นๆนะฮะ
เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ดั
ใจเย็นๆ
นฝาบูชลงไป
เราก็เขี่ยให้มันตรงกับรอย mark ให้ดีทีเดียว พอมันตรงกับรอย mark แล้วก็หมายความว่าขามันก็จะตรงรูของมันพอดีนะครับ3ขา พอมันตรงแล้วเราก็ดันมันขึ้นมา ค่อยๆดันขึ้นมา แบบนี้นะฮะ
ค่อยหาน้ำหนักครับไปหาแล้วก็ล็อก
ก็โผล่แล้วนะครับพอมันโผล่ข้างอีกสองข้างมันก็ขึ้นแล้วนะฮะมันขึ้นก็ไม่ยากฮะ ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้
แล้ว ก็
ก็ไปหาท่อแป๊บหรืออะไรก็ได้นะครับมาค้ำดันลงไปแต่ผมใช้ไอ้ตัวทุ่นอันเก่าของมันนี่แหละครับ เอาแหวนสปริงออกแล้วก็เอาน็อตมาหนุนไว้หน่อยนะครับ แล้วก็ค้ำมันลงไปกับพื้น
ไว้นะครับ
ผมใช้วิธีค้ำลงไปกับพื้นนะครับ
หาโซ่มาเรียบร้อย
ให้โผล่แน่นๆแบบนี้นะครับแล้วก็ค้อนมาตีขามันพับลงไปเหมือนตอนที่เอาออกฮะ ครับขาก็จะอยู่ในตำแหน่งตรงตำแหน่ง mark นะฮะตำแหน่งเดิม
เรียบร้อยนะครับ
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ
ออกมา
แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะฮะ
เสริมเอานะครับ
อันนี้ก็เป็นทุ่นของเก่าทุ่นของเดิมนะฮะผมมาเอาแหวนสปริงออกไปแล้วก็เอามาใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการดันฝาบูทเข้าไป ก็ไปหาน็อตที่มันเนี่ยที่มันค้ำฝาบูทได้นะฮะเนี่ยผมทำให้ดูตัวอย่าง
สเตเตอร์หน่อยนะให้มัน
นะฮะก็เรียบร้อยแล้วนะฮะแค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันว่าเสร็จวิธีการเปลี่ยนบูชนะครับเพื่อนช่างลองเอาไปใช้กันดูนะครับไปลองทำกันดูนะครับกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งนะครับขอบคุณมากนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ